สวัสดีค่ะ สุภาพรมีดหมอค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เรามาชมความสวยงามของมีดกันค่ะ ด้ามไม้ค่ะ ฝักไม้ค่ะ ด้ามแน่นนะคะ ใบละกันแน่นค่ะ ตอกลายน่องสิงห์นะคะ ศิลปะช่างชิมนะคะ เฉพาะใบ10 นิ้วครึ่งค่ะ รวมด้ามและฝัก18 นิ้วครึ่งนะคะ เป็นมีดควาญช้างหลวงพ่อเดิมนะคะ สวยเก่าเดิมๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวยเก่าเดิมๆนะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์โทร 0853833079 สุภาพรขอบคุณค่ะ